ขั้นตอนการประกอบตู้3ลิ้นชักกลางแบบมีเซฟ เริ่มต้นจากการแยกชิ้นส่วนของตู้ออกนะครับ แบ่งเป็นตัวตู้โครงสร้างนะครับผม แผ่นชั้นกลาง และส่วนประกอบของตัวลิ้นชักนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนขึ้นโครงสร้างของตู้นะครับ จะสังเกตแผ่นฝาหลังนะครับ ด้านบนจะเป็นส่วนที่เล็กกว่าครับ ด้านล่างจะเป็นส่วนที่กว้างกว่า การประกอบโครงสร้างของตู้จะมีชิ้นส่วนทั้งหมด 3 ชิ้น เป็นแผ่นฝาหลังนะครับ แผ่นฝาข้าง แผ่นฝาข้างฝั่งซ้ายนะจะสังเกตว่าด้านหน้าของตู้จะเป็น จุดที่มีรอยเว้า จากนั้นยกแผ่นฝาหลังทับแผ่นฝาข้างนะครับผม แผ่นทางฝั่งขวาก็เช่นกันนะครับ สังเกตจุดรอยเว้าจะอยู่ด้านหน้านะครับ หลังจากนั้นตั้งแผ่นด้านข้างขึ้นและยึดน็อตทั้งหมด 4 จุดนะครับ เทคนิคเพิ่มเติมนะครับ พยายามดันตัวแผ่นฝาข้างนะครับ กับแผ่นฝาหลังให้ชิดกันนะฮะ จะเห็นรูน็อตนะครับผม เมื่อเรายึดน็อตทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ตั้งตัวโครงตู้ขึ้นนะครับผม และก่อนจะใส่ตัวบานประตูนะครับ เราจะใส่กุญแจสำหรับยึดลิ้นชักก่อนครับ จุดสังเกตสำหรับใส่ตัวกุญแจนะฮะ จะมีลูกศรชี้ด้านบนนะครับผม จากนั้นเรากดเข้าไปในช่องสำหรับที่ใส่รูกุญแจยึดตัวลิ้นชักนะครับ จุดสังเกตนะครับ เมื่อเราใส่ตัวกุญแจแล้ว เราจะปิดกุญแจไปทางขวานะครับผม ขั้นตอนใส่ตัวบานประตูหน้านะครับ เราจะใส่ยกเข้าไปใน แผ่นฝาข้างนะครับ จากนั้นเราดึงกรอบประตูให้เข้ากับแผ่นฝาข้างนะครับผม เราต้องดึงกรอบประตูให้เข้ากับร่องฝาข้างนะครับผม จุดสังเกตตามร่องบากต่างๆนะครับ ดึงให้สนิทครับผม เพื่อจะได้ใส่แผ่นชั้นได้ง่ายขึ้นครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่แผ่นชั้นนะครับ สังเกตจุดแผ่นชั้นให้ดีนะ แต่ละชั้นจะไม่เหมือนกันฮะสำหรับแผ่นชั้นล่างนะฮะ จะมีรอยบากข้างหน้า2รอยนะครับผมเทคนิคการใส่แผ่นชั้นนะครับ เราจะเอียงแผ่นเข้าไปนะครับ แล้วก็ ทำทะแยงมุมกับตัวที่ใส่คานรับนะครับ แล้วก็กดลงไปได้เลยครับ กดทั้ง4มุมให้สนิทนะครับ มันจะมีติดรอยสีที่คานรับสักนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวแผ่นหัวตู้นะครับ จะไม่มีคานกลางนะฮะ จะมีรูยึดน็อตอยู่ด้านข้างของแผ่นนะครับผม เราต้องดันสองข้างขึ้นพร้อมๆกันนะครับ จากนั้นยึดน็อตเข้ากับแผ่นฝาหลังของตู้นะครับ2จุด สำหรับด้านหน้าของตู้นะครับ จะเป็นวิธีการพับตัวเหล็กให้ขัดกันนะครับผม โดยใช้ไขควงปากแบนหรือเหล็กนะครับ ดันตัว เหล็กพับขัดให้ยึดกับฝั่งหน้าตู้นะครับ ยึดทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวานะครับสำหรับแผ่นชั้นกลางล่างนะครับ ตัวแผ่นชั้นจะมีจุดสังเกตนะครับ จะมีจุดที่รับเหล็กอยู่ด้านบนของแผ่นนะฮะ ด้านล่างจะเป็นคานรับน้ำหนักนะครับ เราต้องใส่แผ่นกลางด้านล่างก่อนนะครับผม โดยทะแยงแผ่นลงไปนะครับผม แล้วก็ทำมุม 45 องศา ยึดกับตัวคานรับเหมือนเดิมนะครับ กดทั้ง 4 มุมให้แน่นเหมือนเดิมครับ แผ่นกลางชั้นบนนะครับ จะมีจุดสังเกตก็คือ จะมีร่องบากด้านหน้านะฮะและจุดรับเหล็กอยู่ด้านล่างของแผ่นนะครับผม จุดสังเกตเพิ่มเติมนะครับ ตัวคานแผ่นจะงับกับตัวกรอบประตูหน้านะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราใส่ตัวแผ่นชั้นของตู้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ จะเป็นขั้นตอนการใส่ฝาประตูเซฟครับ ก่อนการใส่ตัวฝาตู้เซฟนะครับ เราจะไปใส่ตัวระบบล็อกแบบพินล็อกก่อนนะครับผม จุดสังเกตนะครับ จะมีรอยบากสำหรับเสียบตรงช่องเหล็กพอดีเลยนะครับ นั้นเราเสียบเข้าไปแล้วเราจะใส่ตัวสลักเหล็กนะฮะแบบเขี้ยวงูเสียบลงไปครับ จากนั้นนะครับเราใส่ตัวลิ้นล็อกนะครับผม แล้วก็เสียบตัวสลักล็อกลิ้นล็อกนะครับผม ขั้นตอนในการใส่ฝาประตูเซฟนะครับ จุดสังเกตคือ ตัวพินล็อกจะอยู่ทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ จากนั้นกดตัวฝาประตูนะครับ ให้เข้ากับตัวล็อกทั้งฝั่งบนและฝั่งล่างนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะใส่ตัวแผ่นกั้นชั้นกลางนะฮะ จุดสังเกตนะครับ ฝั่งด้านหน้าจะเป็นตัวสำหรับล็อกลิ้นชักนะครับ ก็ควรระวังเพิ่มเติมนะฮะ ลองขยับตัวล็อกลิ้นชักดูก่อนว่าติดรอยสีไหม สามารถเลื่อนได้ไหมครับ จากนั้นนะครับเราใส่ตัวแผ่นกั้นกลางนะฮะ โดยมีจุดสังเกตนะครับ จะมีช่องสำหรับใส่ เข้ากับตัวกุญแจล็อกลิ้นชักนะครับ
Deposit Photos Music.
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการประกอบลิ้นชักนะครับ เริ่มต้นจากการพับตัวกล่องทั้งสองข้างขึ้นนะครับผม และใส่แผ่นสำหรับติดตัวหลังลิ้นชักนะครับ จุดสังเกตจะไม่มีรูตรงกลางแผ่นนะฮะ เทคนิคเพิ่มเติมนะครับ คือการดันแผ่น
Deposit Photos Music.
จากนั้นเราใส่ตัวแผ่นฝาหน้านะครับ จุดสังเกตให้ดีนะครับ จะมือจับจะอยู่ด้านฝั่งมุมนี้นะฮะ มีจุดยึดน็อตทั้งหมด 4 มุมนะครับผม
Deposit Photos Music.
เทคนิคเพิ่มเติมนะครับ พยายามจับตัวเหล็กกับฝา ชิดกันนะครับ เพื่อจะได้เห็นรอยรูน็อตนะครับ
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.
เมื่อเรายึดน็อตทั้งหมดแล้วนะครับ ผมจะใส่ตัวปิด กรอบประตูหน้านะครับ จุดสังเกตจะมีรูตรงกลางแผ่นนะฮะ เมื่อเราดันกรอบประตูเข้าเรียบร้อยนะฮะ จะเห็นจุดช่องพับเหล็กนะฮะ สำหรับการกรอบประตูหน้าขยับนะครับ
Deposit Photos Music.
โดยเราจะใช้อุปกรณ์นะฮะ ดันตัวเหล็กพับขึ้นมาเพื่อป้องกันแผ่นชั้นขยับนะครับ ขั้นตอนต่อ ไปจะเป็นขั้นตอนในการใส่ตัวรางลิ้นชักนะครับ
Deposit Photos Music.
จุดสังเกตนะครับ ช่องเหล็กเสียบด้านหลังจะเป็นแนวตรงกับรางนะครับสำหรับด้านหน้าจะเป็นแนวที่ส่วนขึ้นครับ ที่ดึงตัวรางลิ้นชักออกนะครับผมจะดันตัวรางพลาสติกแล้วก็ดึง ออกได้เลยครับ
Deposit Photos Music.
การใส่ตัวรางลิ้นชักตัวเล็กนะครับผมเข้ากับตัวกล่องลิ้นชักนะครับ จุดสังเกตคือ ฝั่งด้านหน้าจะเป็นส่วนขึ้นนะครับผม ส่วนฝั่งด้านหลังจะเป็นแนวเดียวกับตัวรางเลยครับ
Deposit Photos Music.
ด้านหลังจะเป็นเสียบเข้านะครับผม ส่วนด้านบนจะเป็นงัดขึ้นครับ
Deposit Photos Music.
ตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการใส่ ตัวเสา
Deposit Photos Music.
รางรับลิ้นชักนะครับ สังเกตนะครับสำหรับเสาฝั่งหน้าจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆนะครับ และอีกฝั่งของเสานะฮะจะเป็นช่องพับเหล็กสำหรับเกี่ยวกับตัวกรอบประตูนะครับ
Deposit Photos Music.
ใช้เหล็กนะครับ พับเหล็กออกมาให้เป็นขอเกี่ยวนะครับ สำหรับเสารับฝั่งหลังนะครับ จะเป็นช่องเสียบแบบเว้านะครับผม และมีจุดพับเหล็กที่เป็นขอเกี่ยวเห มือนกันครับ
Deposit Photos Music.
เมื่อเราพับขอเกี่ยวเรียบร้อยนะครับ เสียบกับช่องดูด้านหลังของกรอบตู้นะครับ ได้เลยครับ จะมีจุด สังเกตนะครับช่องรูยึดน็อต
Deposit Photos Music.
ตรงกับช่องพอดีครับ จากนั้นนะครับยึดน็อต ทางฝั่งหน้าและหลังครับจุดละ2ตัวนะครับ
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.
ขั้นตอนในการใส่รางรับลิ้นชักนะครับ โดยแนวตรงจะเสียบเข้าจากทางด้านหลังนะครับ แนวขวางจะเสียบและกดลงครับผม
Deposit Photos Music.
เมื่อใส่ตัวรับลิ้นชักเรียบร้อยนะครับเราจะต้องพับตัว เหล็กกั้นนะฮะเพื่อกัน
Deposit Photos Music.
คานรับลิ้นชักขยับนะครับ ใส่ทั้งสองฝั่งให้เหมือนกันเลยนะครับผม
Deposit Photos Music.
ขั้นตอนในการใส่ตัวกล่องลิ้นชักเข้ากับตัวคานรับนะครับ เลื่อนตัวลูกปืนนะฮะมาด้านหน้าก่อน แล้วก็เสียบลิ้นชัก สังเกต ให้ดีนะครับผมให้ตัวคานรับกับตัวรับนะฮะเข้ากันให้พร้อมกันนะครับ
Deposit Photos Music.
เมื่อใส่ตัวกล่องลิ้นชักเข้าไปแล้วนะครับ ทดลองดึงเข้าดึงออกดูตัว กล่องลิ้นชักจะไม่หลุดออกจากรางนะครับ
Deposit Photos Music.
ตอนสุดท้ายนะครับในการใส่คานรับแผ่นปรับระดับนะครับ จะเสียบขึ้นด้านบนนะครับ
Deposit Photos Music.
ใส่ทั้ง4มุมให้เท่ากันนะครับ นับจากรูช่องก็ได้ครับผม เพื่อจะไม่ให้แผ่นชั้นประดับเอียงครับ เทคนิคในการใส่แผ่นชั้นประดับนะครับ คือการเอียงแผ่นและงัดขึ้นครับผม
Deposit Photos Music.
เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนในการประกอบตู้3ลิ้นชักกลางแบบมีเซฟนะครับ ลูกค้าติดปัญหาตรงไหนนะครับ สามารถโทรติดต่อช่างได้ตลอดเวลานะครับ เบอร์ 081-233-3326 ครับผม
Deposit Photos Music.
ขอบพระคุณครับ
Deposit Photos Music.
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music. Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.